มาต่อกันเลยไม่เสียเวลาุยกบลอนดาสิมอนสเตอร์พวกนั้นน่ะมันแพร่พันธุ์มากขึ้นเรื่อยเรื่อยๆรี่อไอเรเกเตอร์บ้านั่นก็คือลอนดาบอกว่าพอเรียนเตอร์เรเดกเตอร์ที่อยู่ในทะเลตอนนี้นะมันทำให้พวกเนี่กลายพันธุ์น่ะนโอเคเราไปหาน้องกันยูฟี่เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นแรบนูโตอ เออพวกคุณคืออาวเลน์ใช่ไหมเออแล้วเธอเป็นเป็นเอฟซีก็ยะงเจ๋งแบบพวกคุณเออเราก็ค่อนข้างเจก๋งนะ ต่มีเวลาจะคุยกันสักนิด <c oughs> ไหมพอดีมีเนั่องจังถามนิดหน่อยนะแล้วก็อยากจะขอบคุณเรื่มมองออเ,มเมื่อกี้ด้วยเออเ่อเเาจะคุยกันที่โรงแรมพรุ่งนี้ดีไหมได้เลยไปเ,ไเ,เไปล้วนนิ่งไปนารโตะจริงวะจะรู้ฉันรู้ เขาอาจจะพูดเกินไปหน่อยแต่เธอยังเป็นเด็กนะฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไรหรอกเธออยากจะได้ลายเซ็นก็ได้นะเข่าเออครับไปที่ห้องกันเถอะแน่เริ่มเห็นเคมีอะไรบางอย่างระหว่างแบร์เร็ตกับยูฟี่นะแบร์เร็ตมีลูกสาวไงชื่อมารีโอ้นี่มันฮีโร่ในชั่วโมงนี้ใช่ไหมนี่ได้ยินเรื่องที่ช่วยเด็กคนนั้นไว้แล้วขอบคุณมาก เอออยู่ที่นี่ได้เลยนะมีอะไรก็บอกเออว่าแต่มีกี่คนกันล่ะสี่ห้องพอไหมอย่าลืมนับกูว่างันเอาขอห้าแล้วกันนะอได้เลยห้าก็ห้ารู้จากเรียบร้อยแล้วมีอะไรก็บอกผมได้นะโอเคอยากจะพักเท้าเต็มทีละ When was the last ที่นี่ไม่เคย <that S 2> จองเ <bit? S 2> ต็มมาตั้งนานแล้วมีโชคนี้แหละดู <c oughs> <c oughs> แบบปรับปลื้มแนละ้วปรับปลื้มปรับปลื้มว่าตอนนี้แบบเออห้องนี่คนจองเต็มเพราะอะไรอ่ะเพราะชื่อเสียงของเราเหรอไม่รู้อ้าวเข้าห้องได้เว้ยต <It 's S 2> ้องใครอ่ะ <open. S 2> อ๋อแบเร็ต เปิดเข้ามาได้เลยไหนเออเกี่ยวกับเจ้าเด็กนั่นน่ะคิดว่าเธอต้องการอะไรจากเราเอาจริงจังนะเหมือนน้องจะมาล่าล่าข้าหัวชิลละานะก็อาจจะจริงนะเด็กนั่น อ๋อเหมือนโกหกเพื่อซื้อใจเราอะไรสักอย่างจะเสียเวลาจินระไม่เสียไม่เสียเวลาออกมาเสนอหน้าหรอกพักผ่อนเถอะไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเบรดเหมือนคิดว่าแบบยูฟีเอริคคือใครอ่ะเฮ้ยเสียงใครวะ เหมือนพูดเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มันหายไปเอออย่างแย่ที่สุดเลยนะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรที่มันหายไปบางอย่างที่แบบมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นอะแต่ฉันแค่จำมันไม่ได้พวกวิสเปอร์นั่นเออเคยเห็นมาก่อนเหรออ้าวคราวอยู่กับใครเหรอ เรศเธอทีนืมไม่ใช่ไม่ใช่เรศหรอคิดว่าอยู่กับคนอื่นนะไม่มีนะคุณเจ้าหน้าที่เอ่อว่าการลาดตะเวนั้งนี้จะไม่มีอะไรนะเห็นเราเปเจ้าหน้าที่ไปละไม่ได้ลาดตะเวนจะเข้ามาคุยกับเธอนี่แหละฉันเห็นกล่องม่วงนะจ๊ะเมื่อกี้อ่ะเข้ามาสิจะคุยกับแอริสไหม ไม่ใช <c oughs> <c oughs> ่เห็นนี่ต่างหากละ่ะ Empress Sister นะฮะไม้เท้าราชินีสามารถคืออะไรคนจุสร้างเขตอาคมอ๋อเป็นอมตะระหว่างรายเวทเนาะแล้วก็ทำให้ Basic Attack ตีแรงขึ้นการโจมตีธรรมดาตีแรงขึ้นบโบนัสได้จากจัดการศัตรู ด้วยมสตรฐาน x t c h แล้วก็ใช้ในเขตอาคมนี้ก็ถือว่าโอยมันดูแบบเหมือนทำให้อลรีทึกขึ้นนะน่าสนใจโอ้มีช่องเหลือด้วยวะใส่อะไรดีเอ่ออลรีทึกแต่มันเป็นช่องที่มันไม่ใช่ลิงก์มาทีเรียเนาะตอนแรกจะใส่ออโต้คาสใส่ไม่ได้ดันั้นผมต้องเอาออโต้คาสออกด้วย อะไรดีวะไอเทมมาสเตอร์แล้วกันเก็บมาทีเรยซะหน่อยทำให้ mp โอ้ได้ mp จากโซเรนมากขึ้น25%อันนี้ดีกว่าทำให้วอร์ดนานอยู่นานขึ้นเฮ้แต่ว่าแต่ละรอบก็สู้ไม่นานปะเอานี้แล้กวกันเป็นแบบดูด mp นะจากโซเรนดีกว่า เออฉันรู้สึกเหมือนจะอยู่จะอยู่ในสถานการณ์นี้อีกยาวไกลเลยอะสงสัยจังว่าแม่กับมาลีนเป็นยังไงบ้างคิดถึงบ้านเหรอเออป้าไม่ใช่เวลานี้อะเวลาที่เซฟรออยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวเรื่องซะหน่อยจำได้ไหมเพราเราเจอกันที่ไหนเอนี่ไง you show for me เธอยื่นดอกไม้มาให้ฉัน มันเรียกว่าของขวัญนะครัาวเออฉันเห็นนะเจกันที่เซเว่นเฮเว่นนะคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนใส่มันไว้เออคิดว่าเธอไม่เคยรู้มาก่อนแนะนำนะอย่าเอาของขวัญของอีกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งนะผู่านรับทราบว่าเจอญดูเดอะบริดจ์ผ่านมาก็แล้วก็ผ่านไปอย่าทำอีกละ คิดว่าพวกชุดดำจะไปที่ไหนกันนะอะสงสัยจังว่าชินระมีแผนการใหญ่อะไรบนนั้นห้องใครห้องเรดโอเคที่เมืองนี้กลิ่นปลามันอบอวนไปหมดถ้าชินระมาถึงเนี่ย ฉันอาจจะไม่ได้กินมันเดี๋ยวเราจะการเองอเดียว manage เหมือนมีก้างปลาติดอยู่ในจมูกฉันเลยจ <c oughs> ม,มูกห่วยๆของฉันก็มีปัญหาเกี่ยวกับการดมกลิ่นนะตั้งแต่แบบอยู่ในโฮโจรและบแล้วที่ฟา โ hey. okay. อเคยังไงพอดีเลยฉันจะไปหาเธอพอดีเยอไปเอ่อ yeah, uh, ฉันทำไมเหรอขอโทษนะเรื่องที่พูดที่คามอ้ oh. นนึ้นดีโ oh. อ้เข้ามาสิ จะเคลียร์ใจกันเหรอฉันไม่ควรจะสงสัยเธอเลยไม่เป็นไรฉันก็ไม่ควรจะสงสัยเธอเหมือนกันเอ่อจำผู้ชายที่ชื่ออามิลโอจากนิวเบลแฮมได้ไหมอีคนเดียวที่ฉันจำได้ก็คือเธอนี่ เฟิร์สไปสักทีหนึ่งโอ้โอเคโอ้โหบีบมือเลยวะอินดูแน่เลยเอ่อครอบครัวของเขาเปิดร้านขายของชำน่ะใช่ใช่แต่เขาออกจากอ่หมู่บ้านก่อนที่เธอจะออกไปแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาอีกจึงกระทั่งวันหนึ่งเขาก็มาที่เซเว่นเฮเว่นไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยเขาโตขึ้นมากฉันจำเขาไม่ได้เลยในตอนแรกจริงเหรอ ใช่แล้วจากนั้นนะผู้หญิงที่มากกับเขาเนี่ยอูว่าเธอว้าวมากคุณเธอเหมือนแบบดังแบบเลยไม่ไม่น่าสนใจสินะไม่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 รู้สึกดีที่ได้ยินนะเล่าต่อสิโอเคลืมมันไปเถอะอูอีกบททดสอบหนึ่งเหรอ Why deny it? Why Why deny it? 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 Why It's it? Why figure things out to it? Why deny it? Why deny it? เออแล้วว่าพร้อมจะเปิดใจแล้วเหรอประมาณนี้นี่ with my iron s t ัสตัวใจฉันแข็งนะอะไรเงี้ยไม่ง่ายหรอกวันเนี้ยโอ้ผมว่ารู้สึกว่าโมเมนต์ของคลาวกับทีฟาภาคนี้จะออกแบบ ออกลึกซึ้งหน่อยนะห้องห้องเราแน่เลยเมื่อกี้สำรวจแป๊บอดยเพิ่งรีบ <c oughs> เฮ้ยโอ้โหวางยิ้นเลยวะอะไรวะเนี่ยไลนิ่งแบคทีเรียนะฮะไฟฟ้า ดาวหนึ่งทำไมมันแจกของแบบทั่วทั่วไปจังเลยอะห้องเรานะก็ทั่วๆไปนะจะหมวกด้วยทีวีจอนูนยุคไหนเนี่ยแล้วไม่ใช่เลยนะในเรื่องนี้ใช้สมาร์ทโฟนกันแล้วอะแล้วยังมีจอนูนอยู่วะ โอเคพักผ่อนพักผ่อนก่อนนอนนะฮะโอ้โหไม่นอนนะฮะไม่นอนยังฟิตปังอยู่เท้าวันต่อมาใครอ่ะ อ้าวยูฟี่ทำอะไรทุกคนเฮยพร้อมหน้าพร้อมตาเลยวะเรามาต้องมาที่ห้องเราด้วยนะโอเคทุกคนรวมมาครบกันแล้วเนาะได้เวลาแนะนำตัวแล้วฉันคือยูฟี่นักล่ามาทีเดียแล้วก็นินจาชั้นแนวหน้าของรัฐบาลภูไทย ฉันมาจากบ้านเกิดของเมือนน้องของฉันเพื่อทําให้ชินระต้องตกอยู่ในความหวาดกลัวและพิสูจน์ว่าวูทัยไม่ใช่เลือดล้อเล่นเี่ยอย่ามาล้อเล่นกับวูทัยนะจ๊ะวูทัยภาคที่แล้วก็วูทัยเหรอใช่เขาส่งมาเพื่อทํางานอย่างหนึ่งนะที่ฉันพูดถึงเมื่อวานนี้เอสรุปเลยร่วมกับฉันไหมพวกเขาไม่เข้าใจแต่พวกคุณน่ะเข้าใจมันแน่นอน เออนินจาที่คลับคลุคานในความมืดแล้วก็เชียดคอคนน่ะนะฉันไม่ถูกใจสิ่งนี้โมเมนต์เยอะนะสองคนนี้เอาจริงเออถึงจะเป็นสิ่งที่พวกเราทำหน่ะนะเข้ามาสิเข้ามาสิ การเดินทางคนเดียวเนี่ยมันยากนะต้องเดินทางจากเมืองหนึ่งไปเมืองนึงผ่านอุปสรรคตั้งมากมายเพื่อเกาะติดคนคนหนึ่งนั้นเขาก็อยู่ที่นี่แล้วโชคดีนะที่ฉันเจออะลอนดาเขาเสนองานที่ฉันรอมาทั้งชีวิตการรอบค่ายยังไงล่ะแล้วคิดว่าเป้าหมายคือใครกัน เดากันต่อเออบอกมาได้แล้วใครอะที่เป็นประธานคนใหม่ของบริษัทรูฟัสเจ้าบ้าชินระยังไงล่ะมันบ้ามากเลยใช่ไหมไอ้บ้ามันอยู่ที่นี่ข้างบนนั้นเอพลิดเพลินกับขบวนพาเหรดแฟนซีของมันมันที่นี่ถูกขโมยแสงแดดไป จูนอนต้องการจะแก้แค้นและเมื่อท่านก้าวออกมากระตุยซะเออมีอะไรอีกไหมเนี่ยดูไหมว่าลอนด้าจะจ่ายเงินชั้นอะไรจ่ายจากค่าหัวพวกนายไงเฮ้ยอะไรนะว้าวโหงานไวมากโอ้เสียงอะไรเสียงมอไซค์มาแล้วปุ๊บปุ๊ปุ๊เสียเสียงใครว่าเสียงคุ้นๆเอ้ฉันอยู่ที่ ฉันรู้ว่านายอยู่ที่นี่สหายโอ้โหรู้แล้วว่าใครถ้าอยากจะหนีไปคุยกับพิซซิล่านะแล้วนะคงไม่อยากให้ฉันเข้าไปลากนายออกมาสินะเพราะฉันอยากจะทำเต็มแก่แล้วใครกันอะเพนเดเดเอสไอแบบเขาเรียกอะไรวะแผลที่ตูดเขาเรียกไอบ้าไอตัววิญญาณตามติดอะไรเงี้ยเพนเดดเอสว่ะ น่าจะน่าจะไอ้คนที่ขี่มอไซค์ปะเออเมื่อกี้ก็เห็นมอไซค์เท่านั้วแหละแต่แบบใช่คนเดียวกันเนาะผมไม,ไม่ทันอ่านชื่อวะเมื่อกี้โอ้แตอ่านบทพูดเฮ้ย <Hey, hey, S 1> ไม่เจอกันนานฉันรอเวลานี้มานานแล้วโอ้ไม่เจอกันนานคิดถึงจนเลยนะสาย น่าสึงมากเข้าใจอะไรยากเหมือนเดิมออมชื่อโรสโฉันมีข่าวจะมาบอกนายนะเจ้าหนุ่มเออสปีดเดมอนเนี่ยมีงานงานเดียวเท่านั้นก็คือนำตัวเอริสกลับไปฉันน่ะเหรอนายมาคนเดียวเหรอก็มีแค่สองคนนะที่เต้นรำด้วยกันได้อะ ังไงก็เออพวกเราเนี่ยมันใหญ่เกินไปสำหรับที่เล็กๆอย่างที่นี่ไม่ต้องกังวลฉันเจอเวทีที่สมบูรณ์แบบแล้วข้างบนนั่นพวกเราจะเต้นกันอย่างบ้าคลั่งตามหาฉันแล้วเราจะมาทำโชว์ที่ใครๆก็มีอานลืมกันโชว์อะไรวะทาสู้เนี่ย โกไปแล้ววะมีเพื่อนแปลกๆเหมือนนนายอ่ะฉันว่าเราออกไปที่นี่ดีกว่าไหมอย่าให้คนที่นี่ต้องเดือดร้อนยูฟี่บอกว่าไปคุยกับฟิสซิล่าถ้าอยากจะขึ้นไปข้างบนนั้นใช่ไหมไปหาเธอกันขอบคุณที่ไปคุยกับชินระให้นะที่ไม่คิดเลยไงสิ่งที่เราทำให้เธอเธอขายพวกเรา อาจจะไม่มากแต่มันเป็นของพวกนายนี่มันอะไรกันอ๋อคาหัวคาหัวส่วนนงนะคิดว่าฉันส่งให้นายเจอปัญหาโดยที่พวกนายไม่ได้เลยเหรอเราอยู่ฝั่งเดียวกันนะแล้วถ้าไอ้ไบเกอร์น่นมันเอาตัวพวกเราไปล่ะฉันก็โคต้ดดนสดนะแต่มันก็ไม่ต้องละตอนนี้มันเวิร์ก เบิร์กเหมือนลูฟี่ข้างบนยูฟี่ข้างบนนั้นลูฟี่เฉยเลยว่ะอ่าดิวเควส์สวานเบิร์กอิ u จูนัแล้วฮะ uh, Fast Travel Available แสดงว่าปล่อยฟาร์มได้วดิเบสเสริมเด้งขึ้นมาแล้วนะอันนี้เราต้องไปหาพิซิลล่าเดี๋ยวเราไปคุยกับน,น้องก่อนสิจะด,ดูว่าแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดมันบอกทรงประมาณว่าเออไม่สามารถกลับมาที่ได้สักพักอะไรเงี้ยผมจะไปฟาร์มก่อนนะเนี่ยพิซิล่าโอ้เล่นกับปาโลมาอยู่เลยเฮ้ยทุกคนเราคุยกับยูฟี่แล้วเขาบอกว่าเธอพาพวกเราขึ้นไปิงคนได้ใช่ถึงยูฟี่จะรู้วิธีก็เถอะเห็นแทงเกอร์นั่นไหม เป็นทางที่เร็วที่สุดที่จะขึ้นไปนะแทงเกอร์ออเรือดูนั่นสิตรงนั้นเป็นคอนโทรลลูมอ๋อเราสามารถเปลี่ยนเรือนั้นเป็นลิฟต์ได้ต้องมีคนอเอามันลงมาเดี๋ยวปัญหาคือจะขึ้นไปคอนโทรลลูมยังไงไปฟ้าแรงสูงว้าวใช่หมายความว่าปีนขึ้นไปไม่ได้นะ ทำไงอ่ะนี่ไงบอกคุณโลมาสิม่มีเชื่อหรอกมันทำอะไรได้บ้างเออเมื่อเราตอนฉันเจอมันอ่ะฉันก็ฉันอยู่คนเดียวแล้วฉันก็ได้ยินเสียงเสียงตลกตลกอ่ะเออพวกเรากำลังรีบโอ้ยน้องขอโทษนะเราจะรีบกลับมาฟังเื่อยเให้จบนะดีไหมโอเค สัญญานะทำไงอ่ะไม่เคยทำมาก่อนเหรออ่เอาแขนชนกันโอ้กัตชานี่อ่าหูน้องพูดเร็วมากออไรเจนแล้วยังไงต่ออ่าบอกโอเคคุณโลมาจะพาขึ้นไปข้างบน ยังไงอะดีตัวเราขึ้นไปหรอใครอยากจะบินขึ้นไปกันคะข่าวบอกกูอีกแล้วสินะโอเคใช่เกสคิสมีกูอีกแล้วโอเคถ้าพร้อมไปเมื่อไหร่บอกฉันได้เลยอ่านี่ไงจะไปแล้วใช่ไหมก็คือจะกลับมาอันเดอร์จูนอนไม่ได้นะฮะ สักพักหนึ่งออเอาเลยปะงั้นอย่าพึ่งแล้วกันโอเค okay. เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนโอเคแล้วก็ผมจะตัดพาร์ทไปฟาร์มก่อนพอฟาร์มเสร็จก็นั่นแหละก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อเนาะโอเคผมก็ไม่รู้กี่พาร์ะนะแต่ผมจะรีบรีบอัพอย่างรวดเร็ว See y o ่ next time ฝากกดไลค์ like, กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ